เวลาที่เราอยากจะหล่อเลี้ยงเด็กที่กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นหรือเป็นช่วงวัยรุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็มีภูมิปัญญาโบราณของชนเผ่าอินเดียแดงที่นายอยากจะชวนแบ่งปันในช่วงรายการช่วงเวลานี้นะคะ ที่เราจะเอาองค์ความรู้เนี้ยค่ะ มาเป็นแกนในการเกาะ ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เข้าใจการหล่อเลี้ยงเด็กเหล่านี้ให้เติบโตและกลายเป็นวัยรุ่นที่ smart ที่เป็น
น้ำส้มจากเอพิว
เด็กที่รับผิดชอบแล้วก็มีจิตใจที่ดีค่ะ
ทำอะไรอยู่อะลูกหึ ทำไมดูหน้าดำคล้ำเครียดจังเลยอะ
งานนะคะแม่ งานมันเยอะมากเลย แล้วมันก็ยากมากด้วย
หรอ
แต่หนูคิดว่า งานแค่เนี้ยง่ายมากเลยค่ะ
แม่ก็หลงแอบเป็นห่วง อย่าหักโหมมากนะลูก
ในองค์ความรู้เนี้ยเขาเรียกว่า
ค่ะแม่
Circle of Courage ค่ะ ทฤษฎีเนี้ยเขาก็ได้อธิบายโดยการที่เฝ้าสังเกต ในพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่น เพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเด็กที่ สมาร์ทแล้วก็รับผิดชอบ
หนูช่วยค่ะแม่
อืม น่ารักจังเลยเราเนี่ย งั้นอ่ะ เอาผักสลัดไปล้างให้แม่ อืมน่ารัก
อย่างแรกนะคะ generosity ค่ะ เขาควรที่จะเรียนรู้ความเห็นอกเห็นใจในกันและกัน ผู้ใหญ่ควรจะเป็นคนที่ส่งมอบความเห็นอกเห็นใจเนี้ยให้กับเขา
วันนี้เหนื่อยไหม
ให้เขารู้ว่า
เหนื่อยครับพ่อ
เนี่ยคือความเมตตากรุณา
วันนี้รถติดมากๆเลยครับ
เป็นความรัก เป็นความเห็นอกเห็นใจที่ผู้ใหญ่เคยมอบให้กับเขา และเขาก็จะมีแบบอย่างที่จะส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คน
ไม่เป็นไรมากโอ้ นิดหน่อยนิดหน่อย
สิ่งที่สองก็คือ belonging คำว่า belonging เนี่ยหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของ องค์กรหรือหน่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าลูกของเราเติบโตมาในคำว่าหน่วยที่เรียกว่าครอบครัวของเราเนี่ย
อ่าขนมมาแล้วจ้าเด็กๆนี่
เขาก็ควรที่จะได้ตระหนักถึงการรับรู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของครอบครัวเขา
อ่ะแล้วดูอะไรกันอยู่อะลูก
เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุข
หนังอะไร
หรือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลความทุกข์ของครอบครัวได้
เดี๋ยวแม่จัดการ พ่อ พ่อจะไปไหนอะ
พ่อจะไปตีกอล์ฟ
นี่พ่อ วันหยุดยาวสามวันนี้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหมแล้วก็เลยไปหาคุณตาคุณยายที่เชียงใหม่ด้วย
แต่พ่อมีนัดกับกวนกอล์ฟของพ่อที่ภูเก็ตแล้ว เอาไว้วันหลังแล้วกันนะ
โอ้ยพ่ออะแต่ว่าเราไม่ได้ไปไหนพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกมานานแล้วนะ
เอ๊ะแม่นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง พ่อทำงานหาเงินเหนื่อยอยู่งกๆเนี่ย พ่อขอหยุดแค่สามสี่วันเนี่ยไม่ได้เลยหรือไงฮะ
พ่อ ทำไมพ่อพูดแบบนี้อ่ะ ฉันก็เหนื่อยนะ ฉันกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ต้องมาดูแลบ้าน ทำงานบ้าน แล้วก็ดูแลลูก หาข้าวหาปลาให้ลูกกินเนี่ย
นี่นี่นี่ไม่ต้องเอาลูกมาอ้างเลยเขามีหน้าที่เรียนก็เรียนไป ฉันสิทั้งรับทั้งส่งเดี๋ยวไปเรียนนู่นเรียนนี่ไม่รู้จักหยดจักหย่อน โอ้ยน่ารำคาญ
อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมพ่อจะหนีไปไหนฮะ มาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนสิ
ไม่ได้หนี
สิ่งที่สามเนี่ยก็คือ expertise ค่ะ ก็คือความเชี่ยวชาญ คือเวลาที่เราเลี้ยงลูกของเราเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำให้เด็กๆได้พบเสมอๆก็คือ เขามีศักยภาพอะไร เขามีอะไรที่ดีอยู่ในตัวเขา โดยที่เราสนับสนุนเกื้อกูลสิ่งที่เก่งของเขา โดยไม่ปิดกั้นว่าเขาจะต้องเก่งในตามความคิดของเรา อันดับที่สี่เนี่ยสำคัญมากในช่วงที่เด็กกำลังเติบโตและเข้าสู่วัยรุ่น independence ค่ะ ก็คือความเป็นอิสระ ความมีเสรีภาพในชีวิตที่เขาจำเป็นต้องได้รับ ไม่เช่นนั้นเขาก็จะพยายามที่จะกระหายเสรีภาพโดยการใช้ความรุนแรง หรือพูดจาที่รุนแรงเพื่อทำให้คนไม่มายุ่งกับเขา นั่นคือสิ่งที่เด็กต้องการในช่วงที่กำลังจะเติบโตนะคะดังนั้นในช่วงเวลาของอ่ารายการนี้ในช่วงนี้เราก็จะเรียนรู้ผ่านสี่สิ่งนี้นะคะ เพื่อให้ ท่านผู้ชมหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าเรากำลังส่งเสริมหรือเรากำลังทำลายหรือเราไปลดศักยภาพบางอย่างของตัวเขาหรือเปล่าจากช่วงเวลานี้ค่ะ